ไม่จำเป็นต้องเปิดแล้ว บางอย่างนรกไม่ได้เปิดให้ทั้งหมดอยู่แล้ว บางครั้งพูดพูดพูดเสร็จแล้วก็จบ เพราะมันเปิดบ่อย มันมีอะไรไหม มันก็ไม่มีอะไร เป็นอะไรไหม ก็ไม่ได้เป็นอะไร แต่ถามว่าเราจะเฝ้าคอยถามแบบนี้ทำไม มีแต่เรื่องของการเร่งสร้างกุศลอันใหม่ เปลี่ยนแนวทางความคิดใหม่ มีศีลห้าให้ครบ ปฏิบัติตัวเองให้มันขาวสะอาดสะอ้าน แค่นี้มันก็คือความดีความงามแล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องอยู่อย่างหวาดระแวงนี่ ถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่เจ้าเคยสร้างมาเราว่ามันรู้อยู่แก่จิตใจ อะไรที่เราไม่เปิดให้ก็แปลว่าผลของกรรมมันต้องได้รับ อะไรที่เราเปิดให้ก็แปลว่ายังสามารถหนีได้อยู่ ด้วยบุญอันใหม่ก็แค่เท่านั้น นอกจากนั้นผู้ที่เคยเปิดมีเพียงสิ่งเดียว จำเอาไว้ว่ากฎแห่งกรรมมีจริง สิ่งเหล่านี้ตามติดชีวิตพวกเจ้ามาโดยตลอด และขออย่างเดียวอ่ะ ขอให้พวกเจ้ากล้าที่จะต่อสู้ดิ้นรนชีวิตอย่างถูกต้อง เก่งให้จริง เก่งให้ถูกด้าน เก่งให้จริงแปลว่าเก่งให้จริงในการที่จะรักสมรักษาศีลห้า และเก่งให้ถูกด้านแปลว่าคิดให้มันถูกทาง อย่าย่อท้อย่อหย่อนในการใช้ชีวิตมนุษย์ เพราะว่าพวกเจ้าเลือกเกิดเอง ถ้าพวกเจ้าเลือกที่จะปฏิบัติธรรม พวกเจ้าก็คงรอดพ้นไปแล้ว แต่พวกเจ้าเลือกที่จะครองเรือน มันก็เกิดซ้ำเกิดซากอยู่ระบบแบบนี้ เพราะฉะนั้นระบบเหมาะกับพวกเจ้าที่สุดสำหรับการเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดา ระบบนั้นเรียกว่าศีลห้าเท่านั้นน่ะ บุญกุศลแล้วก็ทานแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นตั้งใจทำสิ่งเหล่านี้ดีกว่า การที่มาฟังเราก็ฟังให้เก็บเป็นประสบการณ์ชีวิตว่าบุคคลอื่นก็มีเช่นนี้ เช่นนี้ เช่นนี้ก็ได้รับผลเช่นนี้ เช่นนี้ เช่นนี้ ไม่ได้มีแค่ตนเพียงผู้เดียว ฟังให้มันเป็นการจรรโลงจิตจรรโลงใจ แต่ผู้ที่เคยเปิดแล้วเรามักไม่ค่อยพูดหรอก เราถือว่าเปิดไปแล้ว น้อยนักที่เราจะเพิ่มให้